สวัสดีครับพบกับอาจารย์พัฒน์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็อาทิตย์นี้นะครับเป็นอาทิตย์ที่เซตนะครับเบรกแนวต้านตรงนี้ไปได้ละนะครับ แล้วก็ยืนเหนือเส้น สองร้อย วันได้นะครับ ยี่สิบ ก็ยืนเหนือ สองร้อย นะครับ แล้วก็รออีกจุดหนึ่งก็คือเส้น ห้าสิบ นะครับ ก็จะเป็นเทรนขาขึ้นที่สมบูรณ์แบบนะฮะ แล้วก็มีข่าวข่าวดีนะครับในเรื่องของการเปิดเมืองนะครับ ขึ้นมาเสริมอีกนะครับ ก็เลยทำให้โอเคเซ็ตเนี่ยมันดูดีขึ้นมานะฮะ แต่ว่าในข่าวดีมันก็มีข่าวร้ายนะครับ ก็คือเอ่อประเทศที่แบบเขาโควิดจบแล้วนะครับ เปิดเมืองแล้วเนี่ย กลายเป็นว่าเริ่มเริ่มอ่อนตัวฮะนะครับ ทั้งจีนอเมริกานะครับ แล้วก็ยุโรปนะครับ พอจีนนะครับ อันนี้ประสบปัญหาเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวก็มาเล่าให้ฟังนะครับ เอ่อ คือกลายเป็นว่าเศรษฐกิจ เอ่อ ไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเงินเฟ้อมันพุ่งนะครับ ก็เลยเป็นธีมของวันนี้แหละนะครับ ว่า เอ๊ะ เราจะหาหุ้นนะครับ อะไรที่มันหลบกระแสเงินเฟ้อนะครับ เศรษฐกิจชะลอตัวแบบช่วงนี้ไปได้บ้างนะครับ โอเค ก็มาดูเจ้าประจำมาอีกแล้วนะครับ ก็คือของ เอส ซี บี นะฮะ ชอบมากเลยนะครับ โอเค ก็ไปอ่านกันได้นะฮะ ต้องเรียกว่านะฮะ มันเกิดเรื่องของวิกฤตฮะช่วงนี้นะครับ ก็คือเป็นเรื่องของวิกฤตพลังงานนะครับ แล้วก็เรื่องของการโกรธนะครับ เห็นว่าจีนนะครับ เอาจริงนะครับ ประเทศจีนเนี่ยก็เป็นประเทศที่ต้องเรียกว่านำการโกรธของโลกนะนะครับ ในช่วงสัก สิบ กว่าปีที่ผ่านมา เอ้ยไม่ใช่สิ เกือบ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ ประมาณหลัง หลัง หลังซับไพรม์อะนะครับ หลังปี สองพัน ก็จีนก็พีคขึ้นมาโดยตลอดนะ แต่ช่วงหลังๆก็ตามสภาพแหละนะครับ เศรษฐกิจใหญ่ขึ้นจะให้มันโตแบบ โอ้โห ปีละ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็คง คงไม่ไหวนะครับ ก็ไปทำจุดพีคนะครับ ประมาณปี สองพันสิบหก นะครับ แล้วก็เริ่มค่อยๆดาวน์ลงมานะครับ จังหวะนั้นก็จังหวะที่พีคเนี่ยนะครับ ก็ทำน้ำมันทำ commodity เนี่ยวิ่งกันแบบกระจุยกระจายนะครับ แล้วก็หลังๆก็คือ เอ๊ะ มันก็เจอเรื่องโควิดด้วยนะครับ สงครามการค้าด้วยนะครับ ก็เจอทรัมป์เล่นนะฮะ ก็เลยแบบ เอ่อ เริ่มมีการ drop ๆลงมานะครับ drop ๆลงมา แล้วก็ เอ่อ ต้องเรียกว่าจากการที่มันโตเร็วโตไวมากๆเนี่ยนะนะครับ มันก็เลยทำให้มีภาคหนึ่งนะครับ ก็คือในเรื่องของตัวอสังหานะครับ รัฐบาลก็บอกโอ้ยคุณกู้หนี้ยืมสินกันเยอะเหลือเกินนะฮะ ก็เลยแบบว่า ชีวิต เริ่มมีปัญหาแล้วนะฮะ เพราะนั้น แล้วภาคเศรษฐกิจเนี่ยนะ ก็ต้องเรียกว่ากระทบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ครับ แล้วคุณไปขยันกู้ไปอะไรมานะครับ พอโครงการมันขายไม่ได้อะไรไม่ได้เนี่ยนะครับ ชีวิตก็เริ่ม เริ่มมีปัญหานะครับ คนที่ระเบิด เจ้าแรกนะครับ ก็คือตัว Evergrande นะครับ แต่ว่ารัฐบาลจีนเนาะนะครับ ก็บอก เออ เจ๊งก็เจ๊งไปนะ <laughs> แต่ของมันก็ คือมันอสังหาไงนะครับ มันยังมีทรัพย์สินที่จับโครงสร้างได้นะ จับ จับตัวตนได้มันก็ เอ่อ ต้องเรียกว่าก็ไม่น่า ไม่น่าห่วงอะไรมากนะครับ <coughs> โอเค แล้วก็ ต้องเรียกว่ามีอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการ ขาดแคลนถ่านหินนะครับ มันก็มี ประเด็น ประเด็นเรื่องของจีนเนาะนะครับ ที่ เขาจะทำมาให้มันเป็นกรีนมากขึ้น อ่า มันก็เลย ลดการใช้ถ่านหินนะครับ พอลดไปลดมาแต่ว่า เศรษฐกิจอะ เวลาผลิตอะไรมันก็ต้องใช้ไฟนะครับ มันก็เลยทำให้เออมี มีปัญหานะครับ อ่า ก็เขาสรุปมานะ มีสี่ประเด็นก็คือ รัฐบาลก็ไม่ได้เร่งกระตุ้นอะไรนะครับ แล้วก็ ปัญหาหนี้นะครับ ก็เริ่มมีปัญหานะครับ ก็คือ ธนาคารก็เริ่มแบบตึงๆฮะ หนี้เสียก็มีนะครับ แล้วก็ อ่า supply chain นะครับ วัตถุดิบขาดแคลน ก็มีปัญหาอีกนะครับ ก็เลยทำให้ ทางนี้เขามองว่าจีนอาจจะไม่ค่อย ไม่ค่อยดูดีเท่าไหร่นะครับ โอเค แล้วก็ อีกประเด็นวันนี้คือเรื่องของเงินเฟ้อนะครับ คือ ถ้าเราไปดูคลิปกันก่อนเนี่ยเราจะเห็นว่าตัว น้ำมงน้ำมันเนี่ยนะครับ เราไม่ได้ผลิตมานานแล้วนะครับ ทีนี้พอ เอ่อ ของมันขาดเศรษฐกิจมันโตมันมี demand เข้ามานะนะครับ demand การผลิต demand สินค้าเข้ามาหลังช่วงหลังโควิดนะครับ มันก็ผลิตมากขึ้นนะครับ แต่ว่า พลังงพลังงงพลังงานอะไรมันก็ไม่ได้พออะไร มันก็เลยทำให้ ราคาน้ำมันมันพุ่งขึ้น พอน้ำมันพุ่งขึ้นมันพาอย่างอื่นพุ่งไปด้วยนะครับ ก็ คนก็เลยมองว่าเออมันจะกระทบเรื่องของเงินเฟ้อนะครับ ของเมืองไทยก็ กระทบเหมือนกันนะครับ ถ้าไปดูตัวเลขเนี่ยมันจะมีความน่ากังวลเรื่องของตัวเขาเรียก stag stagflation นะฮะ ก็คือเศรษฐกิจชะลอตัวนะครับ เศรษฐกิจชะลอตัวบวกกับ การการว่างงาน จะเห็นว่านะครับ <coughs> ตัวเลขการว่างงานนะนะครับ จากปี หกสาม หกสาม ที่แบบว่างงานเยอะๆก็เริ่มว่างงานน้อยลง แต่ก็เฮ้ยเริ่ม เริ่มมีคนตกงานนะครับ ตัวเลขแบบเป็นเทรนด์นะครับ เป็นเทรนด์ที่ มากขึ้นนะครับ แรงงาน โอเค อันนี้เป็นผู้เสมือน ว่างงานนะฮะ อ่า แล้วก็ผู้ว่างงานระยะยาวเนี่ย ก็ต้อง มันก็มันก็ก็ขยับขึ้นมานะฮะ อันนี้ก็คือเป็นประเด็นนะแบบเฮ้ย <laughs> มันจะว่างงานเยอะอะไรขนาดนั้นไหมนะฮะ แต่แต่มันก็ยังมีข่าวดีนะครับ ก็คือ มัน มันเริ่มมีการเคลื่อนไหวมากขึ้นนะฮะ เริ่มมีการเคลื่อนไหวมากขึ้นก็ คนเริ่มมาหลังจากเปิดเมืองก็เริ่มมา แล้วก็ มาตรการเรื่องของการผ่อนคลายนะฮะ อันนี้เขาบอกว่า ในต่างประเทศนะ อาพอฉีดครบสองเข็มเนี่ยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ ตัวเลขของผู้ป่วยอาการหนักก็จะเริ่มน้อยลงนะฮะ ของไทยตอนนี้เลยนะครับ ถ้าอ้างอิงจากเว็บนี้นะนะฮะ ก็เข็มสองนะครับ ตอนนี้ฉีดไปได้ สามสิบแปดจุดเก้า นะฮะ ก็ อีก สิ้นเดือนนี้แหละนะครับ ก็น่าจะ สี่สิบ กว่าๆนะครับ โอเค อย่างน้อยหนึ่งเข็มก็ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แปลว่าแล้ว แปลว่าอะไรนะฮะ คือแปลว่าคนติดอ่ะ มันก็ยังติดประมาณนี้แหละนะครับ ประมาณใกล้ๆหมื่น หรือโชคดีก็อาจจะลงมาหน่อยนะครับ แล้วแต่สถานการณ์ในภาคใต้นะ ว่า เออคุณจะ ฉีดแล้วเป็นอะไรยังไงนะครับ โอเค นะครับ ก็ ต้องเรียกว่า เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆนะฮะเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆมานะนะครับ ค่อยๆลดลง ตัวเลขผู้ป่วยอาการหนักนะครับ โอเค คือคนติดติดไปนะฮะ แต่ว่า ขอให้ติดแล้วส่วนใหญ่เป็นสีเขียว อ่า อันเนี้ยก็คือ ระบบ สาธารณสุขของเราจะไม่พังนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของประเด็นนะ นี่ เขาบอกว่า เพราะนั้นสิ่งที่ต้องมองนะก็คือเรื่องของจีนนะครับว่า มันจะลงหนักแค่ไหนนะครับ แล้วมันจะพา emerging market คือบ้านเราเนี่ยนะครับ มีปัญหาด้วยไหมนะครับ แล้วก็ global stagflation นะฮะ ก็คือต้องเรียกว่า เขาจะมองนะมองนะแบบ เฮ้ย จีนเนี่ย เขาจะไปทำเรื่องของ quality growth จริงไหมนะฮะนะครับ คือสมัยก่อนเนี่ย เขาจะแบบ growth ในเชิง quantity นะฮะ ก็คือตัวเลข ไอ้โตเยอะๆไปก่อน อัดตัวเลขมันเข้าไปนะฮะ แต่รอบนี้คือแบบ เฮ้ย ฉันขอโตน้อย แต่โตแบบมีคุณภาพ นะครับ โอเค นะครับ แล้วก็ แต่ว่านี่เรื่องของ stagflation นะ ที่นี่เขาบอกว่า เป็นเรื่องของ reflation โอเค ก็ เหมือน เศรษฐกิจ พุ่งช้าๆนะฮะ แต่ว่า มันเริ่มมีเงินเฟ้อ แต่เขาบอกว่า เฮ้ย เดี๋ยวมันก็มีเครื่องมือน่ะเนี่ย ก็เครื่องมือนะมันก็จะมีอยู่ ถ้าเครื่องมือทางการเงินนะครับ จะมีนโยบายการเงิน นโยบายการคลัง นโยบายการเงินคือใช้ดอกเบี้ยนะครับ แล้วก็เรื่องของปริมาณเงินนะฮะเรื่องของดอกเบี้ย แล้วก็ปริมาณเงิน โอเค อ่ะ ก็ต้องเรียกว่า เออเดี๋ยวมันก็มีคงเครื่องมือมามาเองแหละนะฮะ อะไรประมาณนี้ก็ไม่น่า ไม่น่าตกใจนะครับ ก็นี่คือสภาพที่แบบเฮ้ยคนกังวลนะฮะ แต่สิ่งที่รอดฮะก็คือเรื่องของเอ่อหุ้นกลุ่มที่เป็นแฟงนะฮะ ก็คือหุ้นกลุ่มเทคนั่นเองนะครับ Facebook Amazon นะฮะ Netflix Google นะฮะใช่ป่าวะ <laughs> ประมาณนั้นแหละนะครับ แล้วก็กลุ่ม Semiconductor นะครับ ก็จะเริ่มมานะครับ Apple นะฮะ ออกสินค้าใหม่แพงโคตรนะครับ แต่ก็ยังโอเคอยู่นะฮะ ยุโรปนะครับ Return อาจจะยังไม่ค่อยดี แต่ว่าเอ้ยเงินก็เข้ากลุ่ม tech กลุ่ม Energy นะฮะ อสังหา ก็คือเป็นเรื่องของธีมพลังงานนะ ธีม tech ที่ยังไปได้ แล้วก็ธีมของอ่าภาคภาคภาคเปิดเมืองนะฮะ แต่ของอเมริกาจะหุ้นวิ่งดีหน่อยนะครับ พวกหุ้นกลุ่ม tech กลุ่มเซมิคอนดักเตอร์นะอ่ะเพราะนั้นในไทยถามว่ามันจะวิ่งเหมือนกันไหมนะครับ อันแรกเลยนะครับ โรงกลั่นดูค่าการกลั่นนะฮะ คือแบบวิ่งขนาดนี้นะนะครับ รับรองไปซื้อไอ้พวกบางจากพวก เอส พี อาร์ ซี Top อ่า ก็มีโอกาสได้ได้กำไรนะฮะ ใช่นะครับ แล้วก็ถ้ามาดูในโมเมนตัมนะฮะ คือจะมีหลายกลุ่มที่มันเออแย่ๆนะครับ แล้วก็จะมีกลุ่มที่มันมันเริ่มขยับเข้ามานะครับ มันเริ่มขยับเข้ามา โอเค กลุ่ม laggard นะฮะ ก็อย่าไปยุ่งกับมันไอ้พวกกลุ่ม auto นะฮะ คอนแมทวัสดุก่อสร้าง กลุ่มอาหารนะฮะ กลุ่มประกันนะฮะ อันนี้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ที่น่าสนใจคือโมเมนตัมนะครับ โมเมนตัมดีๆนะครับ ก็คือพวกอสังหาปิโตนะฮะ ปิโตตอนนี้คือนำโดย ไอ วี แอล เลยนะครับ วิ่งวิ่งแรงมาก กลุ่มแบงค์นะฮะ ก็มาขนส่ง เนี่ย ธีมเนี้ยจะเป็นธีมเปิดเมืองนะครับ ธีมเปิดเมือง โรงแรมอาจจะยังแบบเหนื่อยๆหน่อยนะ เอาจริงก็คือเปิดเมืองจริง แต่นักท่องเที่ยวมันยังมาไม่เยอะนะครับ ก็อันนี้เป็นแบงค์ที่แบบเอองบเขาดูโตได้นะครับ แล้วก็กลุ่มเปิดเมืองก็คือพวกประมาณนี้นะครับ อ่า โรงพยาบาลนะฮะ ถ้าเปิดเมืองจริง โรงพยาบาลต่างประเทศเนี่ย ที่น่าสนเลยก็อย่างพวก บี ดี เอ็ม เอส บี เอช นะครับ ส่วน บี ซี เอช เนี่ยเขาก็โตของเขาไปได้นะฮะ โอเค เพราะนั้นซึ่งในธีมเนี่ยนะผมว่ามันก็น่าจะชนะในเรื่องของเงินเฟ้อได้นะ เพราะว่าคือน้ำมันแพงใช่ไหมอ่า ฉันก็ไปซื้อกลุ่มโรงกลั่นสิ คือ ยิ่งแพงเขายิ่งได้ประโยชน์นะครับอ่าส่วนธีมเปิดเมืองเนี่ยนะครับจะเป็นธีมที่ อ่าต้องเรียกว่า มันมันมาตามกระแสนะนะครับกระแสก็คือโควิด ระบาดนั่นแหละนะครับแต่ว่าคนป่วยเนี่ยหรืออาการหนักผู้เสียชีวิต น้อยลงนะครับก็ แล้วพอปีหน้าพอคนฉีดกันเกือบหมดเนี่ยมันก็จะกลายเป็นคล้ายๆเหมือนแค่ไข้หวัดใหญ่นะครับ โอเคก็วันนี้นะครับก็ขอประมาณนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ